สวัสดีค่ะน้องสาวโซ่กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้าไม่หลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋าใครอยากเข้าบ้านเนาะ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาเอากันได้นะคะฟรีนะคะ เมื่อวานนะคะทำพี่ๆเสียใจนะคะต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะวันนี้ สุดซอยนะคะ เก้าหนึ่งบวกลบคูณหารได้สิบสี่นะคะ สอง สามนะคะบวกลบคูณหารได้ยี่สิบนะคะ ศูนย์ เจ็ดนะคะบวกลบคูณหารได้สิบเก้านะคะ ตัวสุดท้ายนะคะแปด ห้านะคะบวกลบคูณหารนะคะ ได้ยี่สิบสามอย่าลืมหนึ่งหกเนาะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะให้รูดแปดไม่ลังเลวันนี้ รูดแปด รูดสาม แล้วก็เก้าแต่ขอรูดแปดนะคะแปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะ แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสองสองแปดนะคะแปดสามสามแปด แปด ห้าห้าแปดนะคะ แปดหกหกแปด แปดเจ็ดเจ็ดแปดแล้วก็แปดเก้าเก้าแปดนะคะ สำหรับแนวทางตัวเลขที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะเป็นแปดห้าห้าแปด แปดหกหกแปดนะคะ แปดสามสามแปด แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะตัวสุดท้ายขอเป็น แปดเก้านะคะ จดไว้แค่ไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรวยๆแห่งปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า